อสม.เมืองบุรีรัมย์เลิศล้ำผลงานเด่น มุ่งเน้นการประสาน เชี่ยวชาญงานสุขภาพ ชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2528 มีเป้าหมาย 2 ข้อคือ 1. เพื่อส่งเสริมป้องกันโรคและดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีมีสุข 2. เพื่อพัฒนาศักยภาพอสม.และพัฒนาองค์กรให้ก้าวหน้า ได้กำหนดบทบาทหน้าที่ดังนี้ 1. พัฒนาศักยภาพอสม.อย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนและเป้าหมายชัดเจนเป็นต้นแบบที่ดีในการดำเนินชีวิตประจำวันให้กับสังคม 2. มุ่งแก้ไขปัญหาสุขภาพของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ตรงสาเหตุ เน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน 3. จัดหากองทุนให้มีความมั่นคงเพื่อดูแลผลประโยชน์ของมวลสมาชิก 4. พัฒนาชมรมให้มีความเข้มแข็งมั่นคง และมีความคล่องตัวในการทำงานของสมาชิก และมีความไวต่อสถานการณ์อันอาจจะเกิดขึ้น โดยมิได้คาดหมาย 5. ร่วมดูแลและรับใช้สังคมด้านอื่นๆตามนโยบายของภาครัฐ เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุเป้าหมายจึงได้จัดโครงสร้างการบริหารงานองค์กรในรูปแบบของคณะกรรมการดังนี้ ประธานคนปัจจุบันคือ นายปัญญาโขงรำ รองประธานคนที่หนึ่งคือนายธัญญาประวันรำ รองประธานคนที่สองคือนางระเบียบมาศคำจันทร์ เลขานุการคือคุณกันหาประเสริฐสวัสดิ์ คุณสำรวยครุฑรำ เหรัญญิกคือคุณสมจิตทินรำ คุณประชุมรัตนสัตสิวิมล ปฏิคมคือคุณชัยนรงค์ทองปัญญา และยังมีคณะกรรมการร่วมบริหารองค์กรอีก 27 ท่าน นอกจากนั้นยังมีสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ นายทวีศักดิ์ปรัชญพฤษ ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอฝ่ายบริหาร นายสุเทพพันธุระ หัวหน้าสถานีอนามัยทุกแห่งสังกัดสสอ.เมืองบุรีรัมย์ ตัวแทนเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ตัวแทนโรงพยาบาลบุรีรัมย์ เป็นคณะที่ปรึกษา เนื่องจากชมรมอสม.อำเภอเมืองบุรีรัมย์มีสมาชิกมากกว่า 3,500 คน มีกองทุนในการบริหารจัดการถึง 5 กองทุน จึงได้แต่งตั้งให้คณะอนุกรรมการเข้ามาดูแลกองทุนต่างๆ ดังนี้ 1. กองทุนสวัสดิการ มีคุณแชล่มเพ็งรำเป็นประธานคณะกรรมการ และกรรมการร่วมคือ คุณอารีรัตน์เหลืองชัยศรี คุณชวนชม สุทธิมานนท์ ปัจจุบันมีงบประมาณคงเหลือ 771,693 บาท 92 สตางค์ 2. กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์มีคุณประชุมรัตนสัตย์ศรีวิมลเป็นประธาน และคณะกรรมการร่วมคือ คุณวาสนาสินรำ คุณชัยนรงค์ทองปัญญา ปัจจุบันมีงบประมาณคงเหลือ 676,216 บาท 58 สตางค์ 3. กองทุนกลางมีคุณสมจิตทินรำเป็นประธาน และกรรมการร่วมคือ คุณกันหาประเสริฐสวัสดิ์ คุณสมใจ อุตกาศรี ปัจจุบันมีงบประมาณคงเหลือ 319,346 บาท 24 สตางค์ 4. กองทุนเกลือไอโอดีน มีนายปัญญาโขงรำเป็นประธาน และคณะกรรมการร่วมคือ คุณรองภูดวงรำ นายบุญเรืองโขงรำ ปัจจุบันมีงบประมาณคงเหลือ 54,555 บาท 5. กองทุนมูลนิธิมีคุณระเบียบมาศคำจันทร์เป็นประธาน และคณะกรรมการร่วมคือ คุณวาสนาสินรำ คุณธัญญาประวันรำ ปัจจุบันมีงบประมาณคงเหลือ 224,168 บาท 65 สตางค์อสม.เป็นผู้ที่มีอุดมการณ์อย่างแรงกล้า มีความเสียสละและอดทนสูง จนได้รับการยอมรับและไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพ อสม.ได้ฟันฝ่าวิกฤตการณ์ต่างๆมากมาย เคียงบ่าเคียงไหล่หมออนามัยใกล้บ้าน เสมือนหนึ่งญาติสนิทหรือมิตรแท้คู่ใจ ทั้งสองฝ่ายได้จับมือกันอย่างมั่นคง ด้วยเป้าประสงค์เดียวกันคือ ประชาชนมีสุขภาพดีอสม.คือนักรบสุขภาพภาคประชาชน ซึ่งถือได้ว่าเป็นกำลังสำคัญในการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนในระดับบุคคล ครอบครัวและชุมชน ชนิดที่ว่า ใกล้บ้าน ใกล้ใจ ถึงบ้าน ถึงใจ กระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ถึงพวกเราจะเป็นชาวบ้านธรรมดา พวกเราก็สามารถดูแลสุขภาพได้ ภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่พวกเราไม่เคยลืมคือ แก้ข่าวร้าย กระจายข่าวดี ชี้บริการ ประสานงานสาธารณสุข บำบัดทุกข์ประชาชน ดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดี ในรอบปีที่ผ่านมาชมรมอสม.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้สร้างผลงานโดดเด่นในด้านต่างๆมากมายและยังได้รับโล่รางวัลชมเชยนำร่องโครงการคนไทยสุขภาพดีระดับเขตในส่วนของอสม.ก็มีผลงานดีเด่นไม่แพ้กันอาทิ ด้านการป้องกันควบคุมโรคติดต่ออาทิการป้องกันควบคุมไข้เลือดออกโรคไข้หวัดใหญ่ 2009 วัณโรค โรคไข้เลปโตสไปโรซิสโรคพิษสุนัขบ้าโรคเอดส์ในชุมชนเป็นต้น งานป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่ออาทิการคัดกรองภาวะสุขภาพของประชาชนเพื่อค้นหาผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคอ้วนดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้พิการในชุมชนค้นหามะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูก งานสร้างสุขภาพอาทิการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆทั้งการเต้นแอโรบิกรำไม้พลอง งานส่งเสริมสุขภาพอาทิการดูแลหญิงตั้งครรภ์เยี่ยมหลังคลอดร่วมกับเจ้าหน้าที่ชั่งน้ำหนักเด็กแก้ไขปัญหาเด็กขาดสารอาหารดูแลสุขภาพช่องปากงานคุ้มครองผู้บริโภคอสม.ก็ทำได้ดี นอกจากนั้นอสม.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ยังมีกิจกรรมการให้บริการพี่น้องประชาชนในยามเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆที่ศูนย์สสมช.ในหมู่บ้านและชุมชนอีกด้วย ผลงานเด่นในรอบปี 2553 ที่ผ่านมามีอสม.ที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในเวทีการประกวดจนได้รับคัดเลือกเป็นอสม.ดีเด่นระดับอำเภอจำนวน 11 สาขาดังนี้ 1. สาขาการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อได้แก่นายสมพงษ์สูงยิ่งตัวแทนอสม.จากสถานีอนามัยบุลาวตำบลสแกโพรง 2. สาขาสุขภาพจิตในชุมชนได้แก่นางวิรุณประกอบดีตัวแทนอสม.จากสถานีอนามัยบ้านโคกตาลตำบลสแกซำ 3. สาขายาเสพติดในชุมชนได้แก่นางสมใจพรมแดนตัวแทนอสม.จากเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ 4. สาขาบริการในสสมช.ได้แก่นายพนมภาคศรีตัวแทนอสม.จากสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติร่มโพตำบลเมืองฝาง 5. สาขาการคุ้มครองผู้บริโภคได้แก่นายทองพูนอุ่นจิตตัวแทนอสม.จากสถานีอนามัยบ้านหนองเกียบตำบลสแกโพรง 6. สาขาการแพทย์แผนไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพได้แก่นางพันนีสิงโตอ่อนตัวแทนอสม.จากเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ 7. สาขาเอดส์ในชุมชนได้แก่นางบุญโฮมวงสามานตัวแทนอสม.จากสถานีอนามัยบ้านตลาดชัยตำบลสองห้อง 8. สาขาการส่งเสริมสุขภาพได้แก่นางพัสราวันศรีวีรพันธ์ตัวแทนอสม.จากสถานีอนามัยบ้านบุลาวตำบลสแกโพรง 9. สาขาการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อได้แก่ นางบุญธริกาปิ่นเจริญตัวแทนอสม.จากเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ 10. สาขาการจัดการสุขภาพในชุมชนได้แก่ผู้ใหญ่บุญช่วยปเวตัวแทนอสม.จากสถานีอนามัยบ้านโคกตาลตำบลสแกซำ 11. สาขาอนามัยแม่และเด็กสายใยรักแห่งครอบครัวได้แก่นางสุชาดาสวยงามตัวแทนอสม.จากเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ กว่า 30 ปีที่กระทรวงสาธารณสุขได้ให้กำเนิดอสม.โดยเริ่มจัดตั้งให้มีผู้สื่อข่าวสาธารณสุขหรือผสส.ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 พัฒนาขึ้นมาเป็นอสม.ทำให้ภาวะสุขภาพของประชาชนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงสามารถพึ่งตนเองได้ในเบื้องต้น 32 ปีแห่งการพัฒนาสุขภาพบนรากฐานอุดมการณ์อันมั่นคงภายใต้ยุทธศาสตร์ สร้างคนสร้างปัญญาสร้างพลังสุขภาพประชาชน ความสำเร็จนี้ยังผลให้ประเทศไทยได้รับการชื่นชมจากนานาชาติทั่วโลก ถึงแม้ว่าพวกเราจะเหนื่อยล้า กับปัญหานานับที่ซัดใส่ จะขออยู่เคียงคู่สาสุขไทย ด้วยจิตใจสมานรักสามัคคี ด้วยสองมือหนึ่งใจอันกล้าแกร่ง จะร่วมแรงพัฒนาสาสุขไทยไปทุกที่ จะปลูกฝังสำนึกรักสุขภาพดีให้น้องพี่ทราบชัดไม่ขัดใจถึงแม้ว่าความรู้เราจะต้อยต่ำ จะน้อมนำคำชี้แนะมาแก้ไข จะช่วยงานสาสุขทุกยุคไป อย่าแหนงหน่ายจงไว้ใจใช้พวกเรา พวกเราขอทำหน้าที่ให้ดีสุด ขอแก้ไขในทุกจุดที่บกพร่อง ขอก้าวเดินคู่หมอไทยดังใจปอง พิชิตโลกมาครอบครองได้สมใจ อสม.ทุกคนจงมีสุข ไร้ความทุกข์สุขกายใจในทุกที่ ทั้งชื่อเสียงเกียรติยศลาภมากมี ให้เป็นที่ไว้วางใจ ของปวงชน
เรา อสม.มุ่งมั่นต่อ งานอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเถิด